สวัสดีค่ะ วันนี้เราภูมิใจนำเสนอ Hoya เปิดเอฟเฟกต์ทันพอดีเลย <laughs> ถ้าหากว่าใครเป็นสาย Hoya คุณจะไม่ผิดหวังที่ดูคลิปนี้ เราจะพูดถึงเรื่อง Hoya ชนิดละเอียดยิบเลย บรรลุธรรมเรื่อง Hoya ได้เลยค่ะ เอฟเฟกต์เขาดีจริงๆ โอเค อันนี้ไก่จริงนะไม่ใช่ไก่ปลอม <laughs> แล้วก็ชอบมาขันตอนที่เราอัดคลิป โอเค เราจะนำเสนอเฉพาะ Hoya พันธุ์ดูใบก่อนนะคะ ส่วนพันธุ์ดูดอกนั้น เดี๋ยวในโอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึง เพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดและมีหลายสี ตอนนี้ Hoya ที่เรามีอยู่นั้นมีอยู่ 3 สีนะคะ ก็คือเป็นสีเขียวล้วนแบบสีเขียว อันที่2ก็คือแบบด่างในนะคะ ชัดๆ ก็จะมีรอยด่างข้างใน จริงๆแล้วรอยด่างเขาต้องชัดกว่านี้นะคะ แต่สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงสีของเขา ถ้าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะกับเขา สีเขาจะให้เห็นรอยด่างน้อย แล้วก็ในที่สุดจะกลายเป็นสีเขียว Hoya ด่างในเป็นของยากนะคะ แพงด้วยเมื่อเทียบกับ Hoya ที่เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ อันที่3ก็คือแบบด่างนอกแบบนี้ อันนี้เป็น Hoya ด่างนอกนะคะ ก็ตามชื่อเลย ความด่างเขาก็จะอยู่ข้างนอก อันนี้ก็มีข้อด้อยของเขาก็คือว่าเขาโตค่อนข้างช้า แล้วก็ใบบาง เราก็จะเห็นว่าต้น Hoya เขาเป็นไม้กาฝากที่ชอบกินต้นไม้อื่นเป็นอาหาร และต้นไม้ที่ Hoya บอกว่าอร่อยมากแม่ นั่นก็คือต้นทองกวาว อร่อยกว่าต้นมะม่วงนะคะ ถ้าเราต้องการปลูก Hoya แบบใช้ใบประดับใบเดียว เขาเรียกว่าการปลูกแบบซอมบี้ ก็คือไม่โตแล้วก็ไม่ตาย แต่ไม่ตายนี่อย่าไปเชื่อนะ ตายอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่โตนี่แน่นอนค่ะ ใบเขาจะอวบขึ้นอวบขึ้นแล้วก็หนาขึ้น แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเอาก้านใบแบบนี้ไปปลูกเลย ไม่มีตานะคะ ไม่มีข้อ ไม่มีตา เขาก็จะไม่มีโอกาสได้แตกยอดใหม่ เราก็เลยหลีกเลี่ยงวิธีปลูกแบบนั้น นอกจากว่าใบมันหักจริงๆ จากที่เราปูเรื่องมาว่าเราจะปลูกต้น Hoya ขั้นเทพนั้นน่ะ เราก็จะ โอ๊ย ไก่ <laughs> เสียสมาธิ เอาใหม่ จากการที่เราปูเรื่องว่าเราจะปลูกต้น Hoya ขั้นเทพนั้น เราจะข้ามวิธีการปลูกด้วยกาบมะพร้าวไปเลยนะคะ เราจะปลูกโดยการเลียนแบบธรรมชาตินั่นก็คือ ต้นทองกวาวเนี่ยเปรียบเหมือนโรงงานผลิต Hoya ชั้นดีเลย เพราะว่าเราบังเอิญไปเห็นต้นทองกวาวต้นหนึ่ง มีต้น Hoya ขึ้นเยอะมาก เหมือนเป็นเห็บหมัดของต้นทองกวาวเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวในโอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับบ้านที่สกลนะ เราจะไปถ่ายรูปให้ดูว่าต้นทองกวาวต้นนั้นน่ะ มันเต็มไปด้วยต้น Hoya <laughs> ใครก็ได้เอาไก่ตัวนี้ไปเก็บที เมื่อเราทราบแล้วว่าต้น Hoya นั้นชอบกินทองกวาวนะคะ เราก็เลยไปแสวงหากิ่งของทองกวาวที่ได้มาเยอะด้วย ทีเนี้ยเราจะปลูกแบบลงกระถางนะคะ แล้วก็จัดช่อ เราจะจัดฟอร์มของต้นนะคะ ไม่ปลูกแบบนี้แล้วนะ นี่ อันนี้ธรรมดาแล้ว อันนี้ก็คือแบบ ถ้าเราปลูกแบบนี้นะคะ ถ้าเราปลูกแบบนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะใส่กระถางตั้งโชว์สวยๆน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ ก็คือเตรียมกระถาง ให้เหมาะสมกับไซส์ของไม้ที่เราเตรียมไว้ นี่ แล้วก็กิ่ง Hoya ที่เรามีอยู่ นี่ ถ้าเขาทอดตัวยาวๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือว่าอีกไม่นานเขาจะมีดอก เดี๋ยวเราจะปลูกใส่กระถางไซส์นี้นะคะ การปลูกไม่ซับซ้อนค่ะ การปลูก Hoya เราจะใช้ขุยมะพร้าวเป็นหลักนะคะ แล้วเราจะเสริมด้วย อันนี้คือขี้ปาล์มอัดเม็ดนะคะ ท่าทางจะอร่อย ที่สำคัญเลยเราใช้กิ่งทองกวาวเป็นอาหารหลักของเขานะคะ ต่อไปนี้เราจะปลูกไปบ่นไปนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จ เราเลือกกิ่งทองกวาวกิ่งนี้นะคะ นี่เราใช้ก้านเดฟเหลือๆนะคะ เพราะเมื่อวันก่อนเราปลูกเดฟ แล้วมันมีก้านที่ขี้เหร่ขี้เหร่เราก็เลยไม่เอาไปปลูกด้วย วันนี้ก็เลยจับมาพันกับต้น Hoya เผื่อว่าเขาอยากมีชีวิตรอดเขาก็จะได้มีโอกาสนะคะ แล้วเขาก็จะได้โตมาด้วยกัน จะใส่ไป2ต้นนะคะ จะได้มุมสวยๆ นี่ นี่ พันอีก เห็นไหมคะ ส่วนหนวดกุ้งที่เหลือๆเราจับพันเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวตายนะคะ เป็นต้นไม้เราต้องอดทน ขันดีจริงๆเลยไก่เนี่ย ไก่ขันดีจริงๆเลย จัดใบให้สวยงาม ตอนแรกที่เราปลูก Hoya นะคะ เราก็ปลูกโดยปลูกแบบซอมบี้ พอตอนหลังเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่มีโอกาสได้โตก็คือมันจะไม่งอกอะค่ะ มันก็แค่เป็นใบซื่อบื้ออยู่อย่างนั้น แล้วก็สำหรับการปลูก Hoya ลงกระถางใส่หลักแบบนี้ ถ้าไม่มีหลักที่มันเป็นไม้แบบเราก็อาจจะใช้ไม้หลักที่เป็นกาบมะพร้าวหุ้มหลักปลูกก็ได้ ถ้าให้ดีเลยเท่าที่พิสูจน์ทราบมาก็คือไม้ทองกวาวดีที่สุด เพราะว่าจะทำให้ ต้น Hoya โตไวนะคะ ไม่ต้องบำรุงอะไรมาก แล้วก็ไม้ที่สามารถใช้แทนกันได้ พอทนได้นั่นก็คือต้นมะม่วงนะคะ กิ่งมะม่วงสำหรับ Hoya ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากค่ะ นานๆอาจจะหยอดออสโมโคสสักนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องให้มาก เท่าที่เราปลูกมานะ เราแทบจะไม่ให้ปุ๋ยเลยสำหรับคลิปนี้เราต้องขออนุญาตจบแค่นี้ก่อน เพราะเราเพิ่งจะรู้ตัวว่า ตั้งแต่เช้าที่เราอัดคลิปมาคิ้วเราไม่ชัดเลย <laughs> ดิฉันไม่มีคิ้ว <laughs> คลิปนี้ไม่คิ้วเลย โอเคแล้ว ตอนปลูกแรกๆเราใช้หลักกาบมะพร้าวเป็นหลักยึดนะคะ พอตอนหลังเราค้นพบว่าทองกวาวนี่แหละเจ๋งสุดละ เขาก็จะ มีสารอาหารที่ Hoya ชอบทำให้ Hoya โตไวและงามมากนะคะ Hoya ไม่ได้ชอบน้ำมากนะคะ ถ้าหากปลูกแบบน้ำมากใบ Hoya จะอ่อนนะคะ แล้วก็ฟอร์มของใบ Hoya ก็จะ ค่อนข้างเสียทรงนะคะ แต่ถ้าน้ำน้อยเขาจะเป็นรูปหัวใจ ฟอร์มของใบ Hoya ขึ้นอยู่กับน้ำนะคะ ต้นเดียวกันอาจจะมีใบที่เรียว กลม หนาหรือบางได้ขึ้นอยู่กับจังหวะการให้น้ำนะคะ ดูอย่างต้นนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อยู่ในกิ่งเดียวกัน แต่ถ้าเป็นช่วงที่น้ำน้อยนะคะ ช่วงไหนให้น้ำน้อยใบเขาจะหนาแล้วก็ค่อนข้างกลม แต่อันนี้ได้น้ำมากใบเขาจะเรียวแล้วก็ ค่อนข้างบางนะคะ เมื่อเทียบกับขนาดฝ่ามือของเรานะคะ 5 นิ้ว อันนี้แบบด่างในนะคะ ด่างในเป็นของยากนะคะ ปลูกไปปลูกมาก็ซีดได้ เดี๋ยวเรารอให้ใบพวกนี้แก่ก่อนนะคะ เราจะตัดไปทำซอมบี้ตัวโตๆ